ปัจจัยก็ไม่ต่ำกว่าค่าใช้จ่ายในงานนี้ สี่แสนกว่านะคะ สี่แสนกว่านี้เป็นบุญทั้งนั้นนะคะไม่ให้ลุงพลได้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะลุงพลจ่ายในเรื่องของถวายพระสงฆ์นะคะ อันนี้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนสาธุ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรวยล้านก่อนไทยเขา ผู้นั่งอยู่นี่ก็ให้ถือน้ำคือกันแปลออกอยู่ตัวอย่าให้อาจารย์แปลเลยปิ้งปลา เอ้า เอ้า มันมีต่ออยู่ไม่ใช่หรอ อย่าให้อาจารย์ต่อเลยไปต่อไป ดนตรีพร้อมหรือยังโยมพ่อ อ่าพร้อมแล้วมา
พร้อมแล้วครับผม
ฮะ
พอดีสายไม่ถึงครับ
อ๋อสายไม่ถึง
ต้องอยู่ตรงนี้ครับผม
อ๋ออยู่ตรงนู้นเนาะ
ครับ